Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Ultra อาจซูมได้แค่ 50 เท่า แต่เน้นคุณภาพของรูปถ่ายให้ดีขึ้นแทน Smartphone รุ่น Samsung Galaxy Note 20 Ultra อาจซูมได้แค่ 50 เท่า แต่เน้นคุณภาพของรูปถ่ายให้ดีขึ้นแทน เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมา smartphone รุ่น Samsung Galaxy S20 Ultra ได้ทำให้วงการ smartphone พัฒนาไปอีกขั้นนะครับ โดยกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ที่ซูมได้ถึง 100 เท่าครับ เรียกว่าเป็นระยะซูมที่ไกลที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียวครับ แต่ดูเหมือนว่าคุณสมบัติการซูมนี้จะไม่ได้ถูกนำมาต่อยอดในตระกูล Note นะครับ เพราะมีข้อมูลว่า smartphone เรือธงปลายปีอย่าง Samsung Galaxy Note 20 Ultra อาจจะจำกัดการซูมของกล้องหลังเพียงแค่ 50 เท่าเท่านั้นครับ โดยจะเปลี่ยนไปเน้นคุณภาพของรูปถ่าย และประสบการณ์ที่ดีของผู้ใช้แทนนั่นเองครับ โดยมีข้อมูลล่าสุดจาก iUniverse ที่เป็นแหล่งข่าวหลุดชื่อดัง เผยว่าทาง Samsung อาจจะไม่ได้ใส่ฟีเจอร์ซูม 100 เท่า มาใน smartphone เรือธงตัวท็อปอย่าง Samsung Galaxy Note 20 Ultra ที่กำลังจะเปิดตัวปลายปีนี้ครับ แต่จะลดระยะซูมเหลือเพียง 50 เท่า และปรับรูปถ่ายขณะซูมให้ดียิ่งขึ้นครับ โดยมีข้อมูลล่าสุดว่า smartphone Samsung Galaxy Note 20 Ultra จะมีหน้าจอแสดงผลแบบใหม่ที่เรียกว่า LTPO AMOLED ซึ่งประหยัดพลังงานกว่าเดิม มีความละเอียดสูงสุด 2K+ พร้อมอัตรา refresh rate 120 Hz ที่เปิดใช้งานบนความละเอียดสูงสุดได้ด้วยครับ และอาจใช้ชิปเซ็ตรุ่นใหม่อย่าง Snapdragon 865 Plus และจะมาพร้อมปากกา S Pen รุ่นใหม่ ที่มีการเพิ่มฟังก์ชันให้กล้อง และมีฟีเจอร์อื่นๆอีกด้วยครับ แต่ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ